สบายดีป้าลุงเนาะ
สบายดีป้าลุงครับป้าลุง
แม่บ่ได้มีเงิน สิพากันไปทางใดเนาะ สามพ่อลูกเนาะ สบายดีเด้อป้าลุง สบายดีเด้อ แม่พากันเว้าภาวะเนาะ เฮ็ดหยัง คนอยู่เบิดมื้อ อากาศร้อนเนาะ สิแนวใด
แม่น้ำมัน น้ำมันค่อยขึ้นบ่
บ้านนี้ก็ยามมีน้องงัวแล้ว ยามบ่มีน้องงัวแล้วเปิด ยามมีน้องงัวแล้ว โอ้ย เปิดสองเทื่อได้เฮ็ดเส้น ฮู้ร้าน ฮู้ร้าน ฮู้ร้านไปขายแล้วบาดนี้ พากันมาอีกเนาะ ทางนี้ อันนี้ก็เซเว่นพี่น้อง เซเว่น เซเว่นอีเลเว่น
อยากแว่
แว่หยัง พู้น สองผัวเมียนี่กินอาหารหรูแท้เอ่ย ฮะ กินนี่บ่หรือว่าอะไร ฮะ กินแล้ว อีหยังอันนั้นนะ เย็นตาโฟ อันนั้นได้ซะ
เย็นตาโฟกัน
เส้นหยัง
เส้นบะหมี่
ข้าวกิน ข้าวกิน สองผัวเมียนี่ อู้
อยากกินอันนี้มื้อนี้
ซ้ำจักบาทนะ
กินไก่กับหมูมาหลายมื้อ หาแนวเปลี่ยนกินแหน่
แม่นบ่
ครับผม ต้มหมูกระทะ เรามากินก๋วยเตี๋ยว
อ้าว พ่อน้องแทนนับเหรียญไปจ่ายก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง โอ้ย เป็นตากะบะผัวข่อยบ่มีเงิน มีเงินจักบาท ก๋วยเตี๋ยวมันสิพอติเฮ้ย ค่าก๋วยเตี๋ยว
20 30 บาท เบิดบ่โลด โอ้
บ่มีเงิน โพดโพดอก แม่น้องแทน เป็นตากะบะผัวข่อย สั่งก๋วยเตี๋ยว สั่งก๋วยเตี๋ยวแล้ว พอบ่มีเงินจ่าย มาเบิ่งเงินในบ่โลด พอบ่มีเงินจ่ายติ พาวกิน พาวกิน สิพาว สิเมือแว่เอาอันนั้นได้ แว่เอาเด้อพี่น้อง สองผัวเมียนะ โอ้ย โพดโพดว่ากิน
อือ
จกเงินจ่าย
เอา
ไหน
ได้
เฮาสั่งมากินอยู่บ้านพี่น้อง
ใหญ่กูเด็กที่ห้อง
เมื่อในพี่น้องซองผู้เมียนะพากับเขาเซเว่นอีกแล้ว น้องแทนก็เห็นอาอยากขาวก็พากันนำก้นเข้ามาอีกเลย
สอง
มาอีกแล้วพี่น้อง
มันเหลือ49
ได้ของดีลงไปไว้พี่น้องหวานอิหยัง
หวานยัง
งาสร้าง
งัวเฮานี่คำบ่ใส่ล่างห้างมันบ่ได้กินแน่นี่
ป้า มันกั้นเลยเหรอ หวานอันนี้ฮะ
จักแล้วบ่ฮู้แล้ว
เรา
สั่งไปทางใด ฮะ เออคันว่าคันคิดว่าอันนั้นแล้วก็ คันว่าสิรินมผู้เดียวแล้วก็เมื่อแล้ว
สองเถานี่กันนะ ลูกใหญ่แล้วให้ลงมาแต่เช้าพูดหมอนี่ก็ซื้อลงมาให้อีก
โอ้
แล้วก็ให้ยากๆคนงานมาอีก
มาเอามักมี่
กินดอกอันนี้นะ
ฮะ
มันอ่อน
มันอ่อนก็ลองผ้าเบิ่ง
ใหญ่ว่าบัวลงมาแต่เช้านี่ เราเห็นเราบอกไว้เถื่อแล้วว่าลงมาแล้วหายคนแล้วว่างไว้นี่มาป่านค่ะ
วางไว้นี่แหละนี่เอาขึ้นวางไว้ในปูน
ว่าอลีได้มีดอยู่ไสเด้อนี่
แผลไว้หรือเปล่า
นี่พี่น้อง
นี่ก็ต้อง
ปู่บ้าบ่สิเมื่อแล้ว สิเมื่อแล้ว
ปั้นกันโลดคนละหมา
บ่นะอยากพาเบิ่งอะนะ พาเบิ่งเขา พากันหามีดหาผ้าบ่เห็น บรรยากาศยามแรงๆก็เป็นตาย้านอยู่พี่น้องบอนจุเพิ่น งัวเทิกนะคายอะไรเรียบร้อย
ลอยเด้สบาย คุณมัน
เออแม่นั่นแหละบ่ได้คุณมัน
หากว่ามันคือโลดอีต้นไหมน้ำตาไอ้ต้นไอ้น้ำตาเป็นคู่น้ำของมันแนมอู้มันห้องอู้
อืม
มันห้องขวดเด้ห้องคือควายห้องนี่
ปูนน้องแทน
สะอาดเพิ่น
เห็นอยู่ นี่บ่ไปไว้ใส่บัตรนี่
แต่มาแค่นี้ นี่น่ะ
น้ำยานะจักบาทน้ำยานะ
นี่น่ะ
อะไรก่อนเศร้า
9 บาท
หรือ19 19 บาท
แพง อยู่แต่ เอาบาบาทเบิ่งมีดนะ
บ่สูบน้ำมันบ่
สิปาดในพื้นนี่บอกให้ห้องบอกท้องห้องท้องเซเว่นห้องก่อน
ถุงเซเว่นนะเอาไว้ใส่เอาไว้ใส่ในมักมีเมื่อ
ห้องบอก
ปาดเบิ่งดู บ้าผ้าปาดนั่นน่ะเออนั่นน่ะแหละ
เอาไปเอาผ่ามีบ่เป็น อุ้ยมาอ่อนแท้
มักมีอ่อนมาจากถ้ามักมีอ่อนแล้วก็บ่ได้กิน
อ่อน
เด้นี่พอได้กินอยู่แล้วนี่
โอ้ยน้อยๆเดียวนึง
1 2 3 4 5 6 7เอา
โอ้ย
เอา
บ่เอาเมื่อแล้วเอาไปกินโลด
พาลงหลังนี่อีกด้วย
เอาเอาเอาบ่กินแน่ทางนี้ เอาบ่กิน
เอาให้ป้าบ่โลด
เหรียญ
เอาให้ป้าบ่ลูก
อืม
อันนี้ตัวนี้ได้อยู่ป้า ตัวนี้ได้อยู่
เอา
ของแนวมื้อเช้า ตัวมื้อเช้ามันหมากใหญ่
เอาเมือ ให้เอาเมือเบิดว่าซะ
เหี่ยวใส่คอ
บักหำมันมักคือหยัง
เหี่ยว บ่ กับผักหวานได๋ หวาน
ไปเมือเลยได้
เออ
บ๊ายบายแทน
เมือแล้ว นอนก็พากันปิดประตูดีๆ แน่ นอนน่ะกรุณากางแน่เด้อมุ้ง เออ ห้อยแน่นั่นแหละ เออ เอาไว้
เออ บ่ทันหดพงหดผัก เฮาสักหดก่อน
พู้น
มันสิบ่ติด
มันกะถ้าหลานน่ะเอาสาดมาปูแล้ว พ่อก็อยากเมือแล้วพู้น เมือไป ไปเมือไป พ่อน่ะอยากเมือแล้ว
ทำน้ำบ่อยากเมือ
บ่อยากเมือก็อยู่เนาะ เอาแท็กติแหละ นี่นะ มีมะเขือ มะเขือพวงบ่ได้อึด บรรยากาศยามแลงๆ พี่น้องเอ้ย ก็สิประมาณนี้แหละเนาะ มาหาน้องดีแท็กก็เมือแหละพี่น้อง มาแป๊บเดียว มื้อนี้บ่ได้มาหยัง มา เพิ่นเอาให้มาเอาบักมี่เพิ่นน่ะ มาเอาบักมี่กับหลานชายเพิ่นมักกิน แล้วก็เลยมาแวะเอาซะ <laughs> หลานชายเพิ่นมักกิน ซื้อในตลาดเทื่อละ 40 บาทเด้พี่น้องเอ้ย จากมาแต่หาน้องดีแท็กต่อ พ่อน้องแทนก็มากินก๋วยเตี๋ยวต่อพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวร้านนั่นแหละ ซื้อนั่นแหละพี่น้อง แต่เฮาน่ะกินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ เฮามักกินมะระพี่น้อง
ใส่น้ำปลา
<coughs> บ่ มื้อนั้นคือน้ำใสดอก
มากิน
มื้อนั้นน้ำใสบ่แม่นบ่ มื้อนั้นที่จะสั่งมื้อนั้น ก๋วยเตี๋ยวไก่เพิ่นมีไก่ อันนี้พ่อน้องแทนน่ะบ่มักกินเส้นพี่น้อง มักกินอันนั่นนะ เกาเหลา กินแต่ผัก แม่น้องแทนน่ะ โอ้ย บ่ได้กินเด้อ
ให้กินแต่อีหยังเหรอ
ฮะ
ให้กินแต่อีหยัง เห็น
แม่มักกินเส้น เส้นอื่นแม่น้องแทนก็บ่กินเด้ ว่า นี่พี่น้องของเฮา เดี๋ยวเบิ่งเด้อพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวไก่พี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ เฮาน่ะมักกินมะระพี่น้อง บ่ขมเด้พี่น้อง พี่น้อง พ่อน้องแทนฮบใส่แล้ว เอาจนของเขาจนนั่นเบิดละอันเบิดเลย นี่พี่น้อง เฮามักกินอันนี้ ถ้าก๋วยเตี๋ยวนะ ถ้าก๋วยเตี๋ยวไก่ ก๋วยเตี๋ยวนะ คันมีผักนะแซ่บ หนึ่งมากับโหระพาพี่น้อง เฮามักกิน เอาบ่ในทวน กินแล้วก็ไอเฮาฮ้อน พ่อน้องแทนเหลียวนำมะระ ใส่จนเบิดสองเทื่อใส่แล้วพ่อน้องแทน พ่อน้องแทนเหลียวมา เหลียวเบิ่งนำมะระ แม่น้องแทนยุบลง นั่นเด้พี่น้องหน้าตาก็สิประมาณนี้พี่น้อง แซ่บอยู่เด้ น้องนี่แท้กับเมียน่ะกินอยู่ร้าน แต่เฮาน่ะบ่ได้กินอยู่ร้านเอามากินอยู่เฮือน พี่น้อง แซ่บอยู่เด้สม กับ40 บาทอยู่เด้ อันตัวน้ำพองแท่น50 50เลยเนาะเฮ้ย50 บาท อันนี้จงไว้ให้ลูกชายพี่น้อง มามาพี่น้องแมงแทนกับสิงัดได้เด้อพี่น้อง สบายดีพี่น้อง เห็นแต่แมงแทนพี่น้องเอ้ยก็เลยบ่ได้ใส่คาตั้งกล้องเด้อมื้อนี้ แมงแทนสิกินคำตาสวดให้เบิ่ง กินมะละพี่น้อง อย่างแซ่บเลย
เอามาละ
น่ะผักขี้มาให้เฮาเฮ็ดหยังตัวเองกินบ่เบิด ผมพี่น้องของแทนขี้มาให้เฮา
อ๋ออยากกินมาละ มันหลายโพด อย่างหนึ่ง
ไม่ได้พองแทนฮุบมาให้เฮา ฮุบใส่ซองเถื่อเนาะ โพด ตาใหญ่กว่าท้อง แซ่บเนาะ มีแต่มะละ ลาพี่น้องที่หาพอกันใหม่ลืมข่าวส้มช่องแทนเด้อฝากไลค์ฝากแชร์ช่องแทนนะจ๊ะปะลุง หน้าตา บายบาย